สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพบกับรายการ SKULL TV นะครับ วันนี้เราจะมา วันนี้มีรายการใหม่นะครับ รายการ เอาไงดีนะครับ ก็เป็นรายการหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดเองนะครับ และตัวแรกที่ผมมาทำคือโอจานะครับ เราจะไปดูกันเลยนะครับ โอจ้าจะเป็นสัตว์เป็นงูนะครับ ที่อยู่ในคุกนะครับ คนนักแสดงคืออาซากุระปะวะ เออนะครับ ก็โอจ้าทำลายสัตว์ไปสามตัวนะครับ เช่นก็มีทั้งหมดสามตัวก็คือมาสค์ไรเดอร์ไกนะครับ ดูนะครับ ก็ต่อไปก็เป็น เอ่อกลายเป็นตัวแรกนะครับ ต่อไปก็คือไลอานะครับ แหม่ ไลอา เป็นหล่อนะครับ ต่อไปนะครับ มาไรเดอร์ I am People นะครับ People นะครับ ก็โดนตายไปนะครับ โอ้ น่าเสียดายจริงๆเลยนะครับ ก็ตายไปสามตัวนะครับ แต่โอเจ้าพ่ายแพ้ไอ้เจ้าเอิมไอตัวอะไรวะ เนี่ยไอตัวมังกรดำเนี่ย โอ้ เสียดายจริงๆเลยนะครับ ก็ส่งความซวยของโอจ้าไปนะครับ แม่น่าเสียดายจริงส่งความซวยของโอจ้านะครับ ก็ขอให้โอจ้ามีความสุขกับความตายของริวงะนะครับ ก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์โปรดแชร์ แล้วก็โปรด Subscribe ด้วยนะครับ ต่อไปอาจจะเป็นเรื่องอะไรคุณก็ต้องดูเองนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับดูมาสค์ไรเดอร์นะครับ อันนี้ผมเอาตัวอย่างมานะครับ ขอบคุณพี่ทีโซนทีวีรีวิวแมน แล้วก็เจ็ดรีวิวทอยนะครับสำหรับวันนี้